ครับคดีพี่ศรีนะครับ มันก็น่าสนุกนะครับ แต่ว่าพี่ศรีก็ดูท่าจะแย่นะ เพราะข้อมูลฝั่งเนี้ยข้อนูข้อมูลฝั่งที่เล่นงานพี่ศรีเนี่ยมันมีออกมาเรื่อยๆ แต่พี่ศรีเงียบ แต่สำหรับผมนะครับ ผมก็ว่าถ้าศาลมันยังไม่ตัดสินเราก็ยังไปสรุปไม่ได้ว่าพี่ศรีผิดหรือไม่ผิดนะครับ แต่ที่ผมมาคิดดูก็เรื่องมันไปไกลนะครับ ตอนนี้ที่ชัดๆก็คือพี่ศรีน่าจะหลุดจากเป็นตัวต้นเหตุต้นเรื่องที่เรียกรับเงินเอานะครับ เพราะคนที่แนะนำให้ภรรยา เอ่อกรมการข้าวเนี่ย ภรรยาของอธิบดีเนี่ย ไปจ่ายเงินให้พี่ศรีเนี่ย คือเลขาของคุณธรรมนัสนะครับ เลขาของเลขาของเออเขาเรียกอะไรอะว่าการกระทรวงการเกษตรอะคุณธรรมนัสอะ ธรรมนัสพรหมเผ่าอะนะ เพราะฉะนั้นพี่ศรีก็หลุดจากตรงนี้นะผมคิดว่าถ้ามันจริงอะ ไม่ได้คนเริ่ม ไม่ได้คนเริ่มที่จะเรียกเงิน แล้วเลขาของธรรมนัส ทำอะไรธรรมนัสจะไม่รู้เรื่องใช่ไหม แล้วพี่ศรีเนี่ยแกร้องเรียนเกี่ยวกับพวกกระทรวงเกษตรเยอะนะ เนี่ยกรมการข้าวด้วย แล้วก็ ฝนหลวงด้วยอะไรก็เกี่ยวเกี่ยวคือเครือกันอยู่เนี่ย คราวนี้มันก็ไปฝนหลวงด้วย ถ้าเรามองว่า เออพี่ศรีเราตบทรัพย์ก็มองได้ แต่ถ้ามองว่าเอ๊ะไอ้พวกกันนั้นมันก็ตัวใหญ่ๆมันรวมกันเล่นพี่ศรีก็ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ อันนี้อย่ามาหาว่าผมเข้าข้างพี่ศรีนะครับ นี่คิดเล่นๆน่ะ ถ้าพี่ศรีชั่วพี่ศรีก็ติดคุกไป เพราะเราก็ไม่อยากให้คนชั่วอยู่ในแผ่นดิน แต่ผมมาคิดด้วยไอ้มันง่ายไปไหมด้วยไง หนึ่งให้เขาถ่ายคลิปยังกระถ่ายหนังคลิปเยอะแยะมากมาย ระดับพี่ศรีเนี่ยนะ ออกมาให้เขาถ่ายคลิปง่ายๆ แล้วก็สามารถ ให้เขาบันทึกเสียงได้ง่าย ๆ ก็รู้อยู่เวลาคุยกันทางโทรศัพท์นะโทรศัพท์มันมีมันมีแอปมันมีเครื่องมือในการบันทึกเสียงอยู่แล้ว พี่ศรีจะคุยทางโทรศัพท์ให้เขาบันทึกเสียงง่ายๆเหรอ คนระดับพี่ศรีนะครับ ให้ถ่ายคลิปให้ถ่ายเสียงบันทึกเสียงทำยังกับเป็น เอ็ม วี เลยใช่ไหม ทำเป็น เอ็ม วี เพลงเลยใช่ไหมมีทั้งภาพทั้งเสียงเยอะแยะเลย เอ้ยมันก็ไปผิดสังเกตไง ถ้าแค่ถ้าแค่วิธี basic basic พื้นฐานแบบนี้ก็เล่นพี่ศรีได้ ผมว่าพี่ศรีน่าจะโดนมาหลายดอกแล้วนะนะ ไม่น่ารอดมาถึงปัจจุบันมาโดนดอกนี้หรอก แต่ข้อมูลก็ยังว่ามันก็หนักไปทางนู้น แต่ว่าเราต้องใจหนักแน่นว่าเออเรื่องมันเป็นยังไงก็ดูไปสนุกดี ตราบใดที่พี่ศรียังไม่ออกมานู่นนี่นั่น แล้วศาลยังไม่ตัดสิน มันก็ยังสรุปไม่ได้ แล้วที่สำคัญมันพลิกยังไงมันสามารถพลิกได้มันเรื่องมาขนาดนี้พี่ศรีไม่สามารถพลิกได้แล้ว ก็พลิกได้สิผมคิดนะก็ตอนเนี้ยคนที่เป็นคนเริ่มดำริที่จะให้เมีย เมียหรือภรรยาของอธิบดีกรมการข้าวเนี่ย คนที่ออกหัวคิดให้ไปจ่ายเงินพี่ศรีเนี่ยมันไม่ใช่พี่ศรีแล้วไง พี่ศรีไม่ใช่ต้นคิด ที่จะเรียกรับเงิน กลับเป็นเลขาของคุณธรรมนัสนี่แหละที่แนะนำภรรยาของอธิบดีเนี่ยไปจ่ายเงินพี่ศรี กลายเป็นว่าตอนนี้แหละเลขาของคุณธรรมนัสนี่แหละเป็นต้นคิดที่ให้เกิดการจ่ายเงิน แล้วมันยังไงล่ะพี่ศรีจะรอดไหมอ่ะก็รอดได้ ถ้าเกิดพี่ศรีพลิกกลับเป็นว่าผมไม่ใช่เป็นผู้เรียกรับเงินและผมทำทุกอย่างก็เพื่อซ้อนแผนเหมือนกันอ้าว ก็ขนาดอธิบดีกรมการข้าวและภรรยายังซ้อนแผนได้พี่ศรีเขาก็ซ้อนได้เหมือนกันนะ เขาก็ทำแกล้งพูดเป็นนู่นนี่นั่นเพื่อจะให้เป็นเป็นเป็นหลักฐานซึ่งพี่ศรีก็อาจจะบันทึกเสียงฝ่ายฝ่ายของภรรยาและฝ่ายของ ฝ่ายตรงข้ามเอาไว้ได้เหมือนกันอาจจะมีเหมือนกันคลิปเสียงของพี่ศรีอ่ะ แล้วอาจจะมี เอ็ม วี ภาพเหมือนกันด้วย คือฝั่งโน้นก็ถ่ายวิดีโอพี่ศรีเขาก็อาจจะถ่ายวิดีโอไว้บ้าง เรื่องนี้มันง่ายเกินไปนะสำหรับผมนะมันง่ายเกินไป ด้วยวิธีพื้นสาวิธีวิธีพื้นฐาน basic basic เนี่ยจะเอาพี่ศรีลง เหรอ พี่ศรีก็อาจจะมีทั้งคลิปเสียงที่พี่ศรีก็อาจจะบันทึกไว้ด้วย แล้วพี่ศรีก็อาจจะมีภาพ เอ็ม วี เหมือนกันด้วย <laughs> มีภาพวิดีโอเหมือนกันด้วยมันก็ต้องดูกันนะมันสนุกดีนะ ถ้าพลิกออกมาว่าพี่ศรีตลบหลังและซ้อนแผน พี่ศรีซ้อนแผนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่พลิกตีลังกาแปดตลบเข่าคูสัมมาซ้อนเลยนะครับ ก็ดูกันไปก็ดูกันไปนะครับผมก็คิดแบบโง่ๆอย่างนี้แหละ แล้วคำอ้างที่ว่าที่จ่ายก็เพราะกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น ก็อ้างไปได้ว่าเออกลัวพี่ศรีเก่งกว่าก็เลยกลัวก็เลยจ่าย แล้วก็คำอ้างอีกอ้างหนึ่งว่า ไม่อยากจะสู้คดีนาน แล้วก็อ้างอีกว่าแหม นี่คือคำอ้างทางทางฝั่งที่เป็นตรงข้ามกับพี่ศรีนะครับ อ้างว่าถ้าอยู่ดีๆจะไป จะไป จะไปฟ้องพี่ศรีทำไม เพราะถ้าฟ้องเพราะถ้าฟ้องเดี๋ยวกรมการข้าวก็จะถูกตรวจสอบไปด้วย อันนี้ก็ฟังไม่ค่อยขึ้นตรงที่ว่าถึงไม่ฟ้องก็โดนตรวจสอบเพราะพี่ศรีเขาจะตรวจสอบอยู่แล้วไง อันนี้คิดแบบบ้าๆบอๆในแนวคิดแบบผมนะ <laughs> คือ คือข่าวมันออกมาในแนวที่พี่ศรีโดนเล่นงานเนี่ยเยอะแล้วอยากจะคิดอะไรที่มันแย้งมั่ง เพราะว่ามันก็มีช่องที่สามารถพลิกได้นะ ก็ต้องขอออกตัวนะครับว่าผมไม่อยู่ข้างใครจริงๆแต่เห็นว่ามันตลกก็อยากจะมีแนวคิดที่ตรงข้ามดูนะ ตรงข้ามกับกระแสปัจจุบันอยากจะคิดอะไรที่มันตรงข้ามดูเพื่อให้เป็นแง่คิดแนวคิดอยู่บ้างนะ ข้อมูลข้อมูลที่โถมถังเข้ามาจะทำให้เราเชื่อว่าฝั่งหนึ่งฝั่งใดผิดเลยในตอนเนี้ยมันยังไม่ได้เพราะมันยังมีรูมีช่องที่เปลี่ยนได้พลิกได้ ถ้าเราเชื่อเลยนะมันก็จะเป็นการ เรียกว่าเชื่อความฝั่งเดียว ก็อย่างที่บอกนะผมไม่เข้าข้างใครนะครับใครชั่วก็ติดคุกหรือโดนเล่นงานไปเลยโสนานา ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับพรุ่งนี้มาดูกันใหม่สนุกดีคดีนี้